สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์วัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สืบตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทศินีเทวีนะคะ รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามนะคะ จากผู้ติดตามเพจ ว่า อ่าคืออยากจะให้พี่มิ้นแนะนำนะคะ ว่าเขาสังเกตเวลาที่เขาทำบุญอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเส้นวาสนาอะไรเงี้ยก็จะขึ้นขึ้นด้วยชัดมากขึ้น เส้นวาสนาคือเส้นไหนพี่มิ้นยังไม่แม่นเลย <laughs> นะนะคะเอ่อนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยแต่ว่าเขาเนี่ยยังจะมีความบกพร่องในด้านอาจจะเป็นครอบครัวเป็นอะไรนะคะเรามีวิธีที่จะทำบุญให้ถูกเหตุไหมเราจะได้เส้นวาสนาในด้านนั้นๆจะได้ขึ้นอะไรเงี้ย และความเข้าใจนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกหรือเปล่า อ่าคือจริงๆพี่มิ้นไม่ค่อยไม่ไม่สันทัดไม่มีความรู้น้อยมากเลยอะเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับ อ่าพามรีดการอ่านลายมืออะไรเงี้ยก็ไม่เราไม่มีความรู้เลยดีกว่านะคะเส้นวาสนาคือเส้นตรงๆใช่ไหมอย่างเงี้ยนะคะคืออ่าพี่มินก็ไม่เคยสังเกตของตัวเองอะนะคะแต่ว่าเคยแบบสังเกตรวมๆแต่โดยโดยที่เราไม่รู้นะว่ามันเส้นอะไรเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบางคนก็บอกว่าพี่มินแบบฝ่ามือแบบอะไรนะตายอะอะไรสักอย่างเนี่ยเส้นที่เป็นอย่างเงี้ยนะคะ เออแล้วก็บางคนก็บอกว่ามือหนักบางคนก็บอกว่าฆ่าคนตายบางคนก็บอกว่า อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> นะคะเราเราเราไม่ค่อยได้สนใจนะเพราะว่าเราไม่รู้ไงเราไม่รู้เราก็เลยไม่ค่อยได้สนใจแต่เคยไปดูนะเคยไปดูตอนเด็กเคยไปดูอะไรเงี้ยมีหมอคนนึง ก็เออแต่เขาก็มองว่าเราเป็นประมาณว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่จะทำอะไรเออเขาบอกว่าถ้าเกิดคนอื่นก็จะดูอย่างนี้แต่ถ้าเกิดของเราแต่ถ้าเกิดของแนวทางของเขาอะตำราของเขาก็คือบอกว่าถ้าเป็นคนที่อยากจะทำอะไรและสนใจจริงๆอะจะทำให้สำเร็จอ่ะอันเนี้ยเรารู้สึกว่าแม่นเพราะเราเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะคะ ถ้าสนใจนะแต่ถ้าไม่สนใจเนี่ยก็คือจะเหมือนกับขี้เกียจไปเลยนะคะทีนี้เนี่ยเอ่อในในการหลักเกณฑ์ที่มาเชื่อมโยงกันนะคะก็ลองดูลองลองคือมันก็ลองดูได้นะคะมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าเกิดทำพิธีแล้วแบบมีความเป็นมงคลเทวดามาเยอะก็อาจจะมีพระอาทิตย์ทรงกฎซึ่งมันเชื่อมโยงกันได้ไหมมันเชื่อมโยงกันได้บางๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าถ้าเกิดเราจะพัฒนาตัวสติปัญญานะคะไปเรื่อยๆเนี่ยคือเราก็อยู่ที่ปัจจุบันโดยที่ไม่ต้องมาเชื่อมโยงทำบุญก็ทำบุญทำบุญก็ดีแล้วนะคะไม่ต้องกลับไปมองว่าเส้นวาสนาขึ้นหรือยังเพราะเพราะมันดีอยู่แล้วแล้วถ้ามันยังไม่ขึ้นทำยังไงแปลว่าไอ้ตรงนั้นที่เราทำไปไม่ดีหรือไงอย่างเงี้ยนะคะก็คือการมุมมองของพระพุทธพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือมองแต่ละสิ่งแต่ละอย่างอ่า เป็นเรื่องของการเกิดดับนะคะไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เส้นวาสนาเอาสมมติเส้นวาสนาเราเพียบเลยแต่ตอนนี้เราขับรถชนอะ แล้วยังไงต่อแล้วเส้นวาสนากับไอ้ขับรถชนนี้มันจะทำยังไงอย่างเงี้ยพี่มิ้นก็เลยรู้สึกว่า มันพึ่งพากันให้เป็นสิ่งเกณฑ์วัดได้ไม่ถาวรและไม่ได้ทั้งหมดนะคะอันนี้อันนี้สำหรับพี่มิ้นคิดคิดคิดไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมามีมามามามีความรู้ทางธรรมมากขึ้นนะคะเราก็คิดอย่างนั้นอะเราก็นั่งคิดว่าอืมใช่เนาะ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะแต่พอปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ยิ่งเข้าใจไม่ได้ดูถูกนะคะแต่พี่มิ้นคิดว่าเส้นพวกนี้อะไรเงี้ยมันขึ้นช้าไปขึ้นช้าไปถ้าเรากับเรามีสติเรามีการสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ในจิตวิญญาณอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยเร็วกว่านะคะกระแสจิตเนี่ยเป็นอะไรที่เร็วกว่านะคะเร็วกว่าแสงเร็วกว่าสีเร็วเร็วกว่าอะไรทั้งหลายแหล่ในจักรวาลนะนะคะอ่าเนี่ยพลังกระแสจิตเนี่ยเร็วกว่าดังนั้นเนี่ยแล้วอะไรเป็นตัวสร้างกรรม สมมติว่าวาสนามาจากอะไรวาสนามาก็จากกรรมดีใช่ไหมคะอ่าวาสนาทั้งหมดเลยในอดีตชาติประมวลมาแล้วนะคะเรามามีอ่ากรรมอะไรมีชวนะจิตมีการมีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่เรามาเกิดเป็นภพชาติเนี่ยนะคะมาอ่า บุญกรรมอะไรตกแต่งหน้าตาบุญกรรมอะไรตกแต่งมาว่าเราจะเกิดในตระกูลไหนเราจะเกิดเป็นคนที่มีปัญญาอะไรมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเนี่ยมันคือเรื่องของกรรมประมวลมาทั้งหมดเลย แล้วทีนี้เรานั่งปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติไปอยู่เนี่ย ใครจะประเมินถูกยกเว้นนะคะยกเว้นกรรมที่มันแบบมหาใหญ่กรรมใหญ่ๆที่จริงๆอ่ะนะคะอย่างเช่น อย่างแบบ พี่มินเรียกไม่เป็นอะว่ามันกชนิดกรรมอะไรจำชื่อไม่ได้ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยอาจจะ เนี่ยเหมือนกับอย่างของหลวงพ่อพุธใช่ไหมคะที่ท่านดูได้เลยว่าท่านจะตาย เวลาเท่านี้เวลาเท่านี้แล้วท่านก็ดูแล้วว่าไอ้กรรมต่างๆนานาที่มันเป็นกรรมดีกรรมดีมันก็จะไปอยู่อีกส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นในเรื่องของการชำระจิตใจหรือการเปลี่ยนถ่ายภพภูมิไปในทางที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าพาท่านเข้าสู่มรรคผลนิพพานอ่ะอันนั้นก็คือเป็นเป็นเรื่องของกรรมดีที่ท่านทำนะคะแต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนมันจะไม่เปลี่ยนวันตายของท่านอ่ะอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือ อ่าแต่ถ้าในทางพุทธศาสนาก็คือเรียกว่าเหตุปัจจัยคือเหตุใหญ่มันไม่มีอะไรมาสะทกสะท้านได้ต่อให้คุณทำบุญวิปัสสนามากแค่ไหนคุณก็จะตายอย่างเงี้ยอ่ะอันเนี้ยไอ้ไอ้อะไรที่มันใหญ่ๆชัดเจนอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะมันก็อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเพราะเหตุปัจจัยมันใหญ่มันหนักมันเหมือนกับ ก้อนหินนี้อ่ะ คำว่าก้อนหินนี้ทั้งหมดเลยนะคะต่อให้เราจะทำนายถูกว่าจะมันจะมีพายุเข้าหรือเราจะใช้อะไรก็ตามแต่ที่จะไปพยายามทำให้ตรงเนี้ยมันมันสะเทือนมันก็ไม่สะเทือนอย่างเงี้ยนะคะยกเว้นเออเราเตรียมการมาหลายภพหลายชาติที่จะเปลี่ยนเหตุปัจจัยไอ้ตัวเนี้ยให้มันออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างการสะสมอ่าเหตุที่จะเปลี่ยนไม่ให้เราไปอบายภูมิสมมติมีคนบอกเราจะไปอบายในสามชาติเนี้ยแต่ถ้าเกิดเรามรรคผลนิพพานให้ได้ภายในชาตินี้ปิดประตูอบายภูมิให้ได้ชาตินี้เอาเป็นโมฆะนะไอ้ตรงนั้นอะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะแต่ว่าการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นมรรคผลนิพพานที่จะเกิดขึ้นที่จะปิดประตูอบายภูมิให้ได้ก็อาจจะยากหน่อยอาจจะมีความลำบากเข้มข้น มาทำเพราะว่าอะไร เพราะว่าเหตุใหญ่มันจะเรียกร้องให้เราไปทำบาปนะคะ ให้เราไปเผชิญ ให้เราไปได้ตามตามเหตุปัจจัยใหญ่ที่เราจะต้องไปอบายภูมิให้ได้ในชาติหน้าอ่ะสมมติอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะ เออ เราอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ เราอาจจะอุ้ยทนไม่ไหว อยากจะไปแย่งสามีคนอื่นเนี่ย มันจะเร้าให้เราไปทำผิดอยู่นั่นแหละนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเนี่ย นะคะ เอ่อ ก็ เอ่อ เราก็ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะเป็นปัญญาทางพุทธนะคะ ก็อย่างที่พี่มิ้นบอก ก็ไม่ต้องเชื่อมโยงกันมาก แต่ถามว่ามันไม่เกี่ยวกันเลย มันก็ไม่ใช่ ก็เราก็เห็นอยู่ เราก็เห็นของเราอยู่ แต่ว่าพยายามอย่าไป อ่า อย่าไปอะไรมาก เราทำบุญ เราสร้างเหตุปัจจัย เราสร้างบุญที่ดี สร้างบุญที่ดี โดยไม่ต้องบอกว่า เออ ถ้าอยากหน้าที่การงาน เราจะต้องสร้างบุญอันนี้ไปถวายสังฆทานวัดนี้ วัดที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ เจ็ดวัด อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นศีลพัตตปามาสนะคะ แต่ว่าหรือว่าเป็นถวายเทียนพรรษา ถวายนู่นถวายนี่ อันนั้นมันเป็น เป็นแบบของความเชื่อทางพราหมณ์นะคะ ที่ต้องทำบุญเท่านี้ เหมือนกับการแก้เคราะห์สะเดาะกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดในทางพระพุทธศาสนา เราก็คือแก้ที่ตัวเรานะคะ แก้ที่การละความเป็นเราให้ ให้ออกไป ไอ้ตัวเรานั่นแหละมันเป็นตัวรับกรรม ไอ้แก้ แก้เอาไอ้ตัวนี้ออกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวกรรมมันก็เปลี่ยนวิถีเองนะคะ จึงขอฝากนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวคิดอีกอย่างนึงนะคะ แต่ว่าอย่าง แต่ว่าท้ายที่สุดก็เป็นมุมมองของพี่มินนะคะ จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราช เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ใครแชร์ออกไป ขอให้ร่ำรวยมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม ปลอดภัยจากโรคโควิด ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายแหละ ปลอดภัยจากยุคภัย ภัยที่มากับยุคนะคะ ข้าวยากหมากแพงนะคะ ภัยจากคนใจร้าย ภัยจากคนไม่มีคุณธรรมนะคะ ภัยจากอมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ก็ขอให้แคล้วคลาดทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ